สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนภาษาอังกฤษให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ และหวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยให้ท่านในการพูดภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นนั่นเอง และบางคนอาจจะเห็นผมพูดภาษาม้ง ภาษาลาว แต่นั่นคือผมอยากสอนภาษาอังกฤษครับ ผมแค่สอนเป็น แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาม้งหรือเป็นภาษาลาว แต่วันนี้ผมจะมาพูดไทยครับ หวังอย่างยิ่งว่าถ้าผมพูดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัด ผมแค่หวังว่าท่านจะให้อภัยครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำศัพท์ทำอิด ซึ่งคำนี้มันแม่น mosquito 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 ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ยุง ยุงครับ คำที่สองคือ bite bite ซึ่งแปลว่ากัด คำที่สาม itch ซึ่งแปลเป็นไทยว่า คัน คำที่สี่ swell ซึ่งแปลว่าบวมนั่นเองนะครับ คำที่ห้าแม่น scratch scratch เห็นไหมครับ เมื่อยุงกัด ท่านก็รู้สึกคัน เมื่อท่านคัน ท่านก็จะรู้สึกคันปุ๊บ มันจะบวม และท่านจะเกามันเองครับ เมื่อท่านเกาแล้วมันจะ hurt ใช่ไหมครับ วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ 5 คำศัพท์เกี่ยวกับยุง ซึ่งยุงมีชื่อว่า mosquito คำว่ากัดว่า bite. Mosquito bite you, itchy, you must be itchy, and then you scratch it, and then swell, and then hurt. โอเคนะครับ ต่อจากนี้เราจะมาเล่นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ผมสอนมานะครับ และวันนี้มาท่านจะทายถูกแล้วครับ เมื่อคุณถูกยุงกัด คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ ไม่ มันไม่ใช่คันครับ แต่มันเป็น itch เมื่อท่านรู้สึกว่ามัน itch มันจะเป็นอะไรครับ Swell.
Yeah.
ไม่ใช่ครับ มันคือบวมครับ เมื่อบวมท่านจะทำอย่างไรครับ มันใช่ scratch มันจะเกาครับ เมื่อท่านเกาแล้วมันจะอย่างไรต่อครับ ใช่แล้วครับ มันจะ hurt. ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากไปติดตามและ subscribe YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ